มากับผมวันนี้นะครับอยู่กันที่หน้างานปรับปรุงบ้านนะครับ โครงการพฤกษา สามสิบเจ็ดนะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับอ่าหลังนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังจะปรับปรุงบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ สามารถดูแปลนหลังนี้เป็น reference ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ย ทรงประมาณนี้ อ่าดูก่อนเลยว่าเอ้ยผมทำทรงดีไซน์ประมาณไหนนะครับเนาะหลังนี้เนี่ยก็ทำการปรับปรุงทั้งหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่ทำเลดีด้วยเนาะเนี่ยดูโครงการก่อนนี่ ฝั่งนี้ เห็นไหม อันนี้คือความกว้างถนนนะครับ นี่ตามเราก่อนตรงนี้ก่อน ก่อนก่อนเข้าบ้าน อันนี้คือความกว้างถนนในซอยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นถนนหลัก นี่ถนนหลัก เห็นไหมถนนหลัก ปุ๊บ ประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ในซอยคุณเห็นได้ว่า ต่อให้จอดสองฝั่งนะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็ยังสามารถ เข้าออกได้สวนได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งจุดที่เวลาผมซื้อบ้านมาปรับปรุงขายนะครับ ต้องเช็คทุกครั้ง เพราะว่าการเข้าออกของรถมีความสำคัญและความจำเป็นอย่างมากนะครับเนาะและอีกหนึ่งจุดที่ไม่สังเกต ไม่ใช่เลยก็คือว่า ถนนนะครับกับพื้นในบ้านเนี่ย อันไหนเนี่ยสูงกว่ากันนะครับ เพราะมีผลต่อการระบายน้ำนะ อย่างของผมเนี่ยหลังนี้เห็นไหมว่า พื้นในบ้านเนี่ยยังสูงกว่าถนนอยู่ slope ยังมาตรงนี้อยู่ แปลว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าโอกาสในการที่จะน้ำระบายยากเนี่ยมีน้อยนะ อันนี้คุณต้องเช็คด้วยนะครับผมสำคัญมากๆเนาะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงอ่าแวดล้อมเนี่ยประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวผมพาดูในบ้านดีกว่าว่า หลังนี้เนี่ยสภาพเดิมๆเป็นไงกันบ้างตามมา อันนี้คือโซนในบ้านนะครับ หน้ากว้างบ้านเนี่ยประมาณหกเมตรนะครับ ตรงนี้จอดรถลึกประมาณหกเมตรเหมือนกันเนาะ สามารถจอดรถหนึ่งคันได้สบายๆเลยนะครับ ของเดิมเนี่ยผมทำการรื้อปรับใหม่หมด หลังคาพวกนี้ โครงพวกนี้รื้อเปลี่ยนหมดนะครับ นี่โครงเดิมเราไม่ได้ใช้นะครับ เห็นได้ว่าของเดิมนะครับ โครงเนี่ยทำเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กเหล็กจันทันนะครับ ทำเป็นโครงตัว C ตัว C เนี่ยแข็งแรงเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเนาะ เหล็กแปรเนี่ยเหล็กแปรก็ใช้เป็นเหล็กที่เป็นสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กสามข้อค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันเนาะ คือเอาว่าโครงเดิมเนี่ยแข็งแรงนะครับ ดูเหล็กซะก่อนเหล็กเสา เหล็กเสาหน้าสี่แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่แข็งแรงแต่แค่ว่าเราต้องการปรับโครงใหม่เพิ่มความสวยงามนะครับ คือถ้าเกิดว่าอยากประหยัดเนี่ยสามารถใช้โครงเดิมได้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมเนี่ยอยากเปลี่ยนโครงเพราะต้องการความสวยงามความโมเดิร์นนะครับ เราจะไม่ใช้ ตัวนี้ เราใช้เป็นเหล็กกล่องแบบเต็มไปเลยนะครับ จะไม่ใช้เหล็ก C เนาะ เหล็ก C สวยเหมือนกัน แต่เหล็กกล่องจะสวยกว่านะครับผมเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นไอเดียผม อันนี้คือส่วนในบ้านนะครับ นี่ โรงจอดรถทำการรื้อกระเบื้องนะครับ ก็คือปรับพื้นใหม่หมดเลยเนาะ อย่างนี้นะครับผมกระเบื้องเดิมเนี่ยขนาดหกสิบ เอ้ย โทษที กระเบื้องเดิมเนี่ยขนาดสามสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนมูดใหม่หมดเลยเนาะ ฝั่งนี้เป็นระแนงบางตาเห็นไหม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวทำแมลงบางตาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รั้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนจากเหล็กนะครับเป็นการก่อเป็นอิฐบล็อกช่องลมนะครับนี่คุณมาได้ใกล้ๆก่อน คือต้องบอกก่อนว่ารั้วของโครงการสมัยก่อนเนี่ยเหล็กเนี่ยไม่ค่อยดีนะคุณฟังเสียงดูนะ เป็นไง เหล็กกลวงมากนะครับเทียบถ้าเทียบกับเสานะ เห็นไหม อันนี้ดูแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมากๆเลยเห็นไหมครับดูตรงนี้ก่อนข้างล่างเห็นไหม เห็นไหม อันเนี้ยเหล็กเดิมเนี่ยมันสนิมกินหมดแล้วต่อให้ช่างมาเชื่อมใหม่นะครับก็เชื่อมไม่อยู่นะครับเหล็กขาดเหล็กขาดแน่นอนเพราะว่า มันอาการมันออกแล้วอย่างเงี้ยมันใช้งานไม่ได้ต้องรื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเราเลยไม่ต้องการเอาไว้อันนี้คือผมรื้อทั้งหมดเลยนะไม่เอาไว้สักเส้นเดียวนะครับผมเนาะ อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือว่าเรื่องของการระบายน้ำนะครับผมตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าของเดิมนะครับนี่ไม้ใกล้ เห็นไหม ของเดิมเนี่ย ก่อนเดิมนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยให้ช่างขุดดินออกมาเห็นดินไหมเห็นไหมดิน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  เดิมทีเนี่ยดินมันอุดตันเต็มท่อเลยนะครับ มันถามว่ามันมันสามารถระบายได้ไหมมันระบายได้นะครับแต่ว่ามันทำให้การระบายช้าลงนะครับผมทำการขุดดินออกมาหมดออกออกก่อนหมดเลยเพราะบางทีเนี่ยบ้านมันเก่ามากๆเศษพวกวัชพืชต่างๆเนี่ยเศษอาหงเศษอาหารเนี่ยมันมันมันมาตันในท่อน้ำทิ้งพวกนี้นะครับผมเราทำการที่จะรื้อปรับใหม่ทั้งหมดดีกว่า เข้ามาในบ้านนะครับนี่ฟังก์ชันบ้านเนี่ยบอกเลยว่าโครงการพฤกษา 37 นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยฟังก์ชันก็เป็นสามนอนสองน้ำสิบแปดตารางวาแต่ว่าหลังนี้เนี่ยสิบแปดวาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสี่ห้องนอนสองห้องน้ำบ้านหายากมากนะผมบอกเลยหลังนี้นะครับสี่นอนเนี่ยโซนบางใหญ่นนทบุรีเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับอ่ะเบื้องต้นนะครับตรงนี้เนี่ยพื้นเดิมหรือปรับนะครับผมอันนี้คือฝ้าต้องบอกก่อนว่าบ้านพฤกษาเนี่ยตรงตรงนี้นะครับฝ้าเนี่ย เขาจะไม่ติดฝ้าเพราะว่าเขาทำเป็นพื้นเดิมไปเลยอันนี้คือพื้น คือพื้นของชั้นสองนะครับคือหลักการทำบ้านพฤกษาเนี่ยเขาชอบทำแบบนี้เพื่อลดคอสอ่าเป็นไอเดียการทำบ้านของพฤกษาคือพื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นเลยไม่ต้องทำฝ้านะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาปรับปรับปรุงต่อเนี่ยมันก็จะมีความยากนิดนึงอย่างผมเนี่ยจะทำฝ้าโซนนี้เป็นฝ้าหลุมเนี่ยหลุมรอบๆนี้ หลุมฝั่งนี้ปึ๊กปึ๊กตีรอบ เป็นโถงนั่งเล่นนะครับแล้วก็ซ่อนไฟเนาะอ่าเป็นการประยุกต์ใช้จากพื้นเดิมเพราะว่าถ้าเกิดว่าบ้านปกติเนี่ยเขาจะเป็นฝ้าปกติเราสามารถตัดแล้วก็ drop หลุมต่างๆง่ายง่ายขึ้นนะครับแต่อันเนี้ย โครงเดิมเป็นพื้น เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ก็ต้องทำการตีโครงขึ้นมาใหม่นะครับผมทำให้ระดับฝ้าเนี่ยข้างๆเนี่ยจะลดลงมาประมาณสักเอ่อสิบยี่สิบเซนตรงนี้เนี่ย เนี่ยฝ้าตรงนี้นะครับมันจะลดลงมาประมาณยี่สิบเซนนะครับซึ่งทำให้ ดูเตี้ย อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ทำฝ้า ทั้งแถบเพราะทำให้มันดูเตี้ยนะครับคือระดับพื้นนะครับถึงฝ้าตรงนี้นะครับไม่ได้สูงมากประมาณสักสองเมตรห้ามั้งผมกลมๆดูนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันควรสูงกว่านี้อย่างอันเนี้ยถ้าวัดดูตรงนี้ อ่ามันประมาณหกสิบเซน อันเนี้ยประมาณสองเมตรรวมเป็นประมาณสองเมตรหกสิบ จริงๆแล้วเนี่ยระดับพื้นถึงฝ้าเนี่ยควรสักประมาณสองเมตรเจ็ดสิบโดยประมาณถึงจะสวยนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมดอกฝ้าหมดเนี่ยดูเตี้ยโดยทำการเว้นหลุมตรงกลางไว้ให้บ้านดูโอโถงขึ้นมาหน่อยเนาะอ่า ของเดิมนะครับพื้นเห็นไหมเรารื้อหมดเลยเห็นปะ แหม อันนี้คือฟังก์ชันเด็ดๆคือห้องนี้สี่ห้องนอน นี่ ห้องที่สี่คือข้างล่างนะครับเดี๋ยวทำการรื้อไฟทุกอย่างปรับใหม่หมดเลยนะ มีคนถามว่าบ้านเก่าๆเนี่ยสายไฟเนี่ยต้องเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยนไหมนะครับคืออย่างที่ผมทำหลังนี้นะครับสายไฟเนี่ยผมเนี่ยใช้ของเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านยุคเก่าเนี่ยสายไฟเนี่ยเขาเดินลอยคุณเห็นไหม แบบตีกิฟมา อันนี้เนี่ยมันจะเห็นจุดชำรุดจุดช็อตจุดรั่วค่อนข้างง่ายมากและบ้านหลังนี้สิบห้าปีสายไฟเนี่ยยังดีอยู่เราไม่จำเป็นต้องรื้อเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดรื้อเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ยโอ้ต้องแยกผนังแล้วก็ทำการฝังท่อร้อยสายไฟจะเพิ่มงบประมาณในการปรับปรุงบ้านนะครับอันนี้มันแล้วแต่กระบวนการทำแต่ละคนนะครับอย่างผมเนี่ยมองว่าของเดิมมันยังดีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มันไม่ได้เก่ามากสามารถใช้ของเดิมได้อันนี้เป็นไอเดียผมเลยนะครับเนาะอ่า โซนนี้เป็นโซนครัวนะเป็นโซนครัวหลังบ้านนะครับหน้ากว้างหกเมตรจะแบ่งโซนครึ่งหนึ่งคือของเดิมเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยครัวจะถูกแบ่งครึ่งมาแล้วอันนี้คือครึ่งครึ่งครัว ฝั่งนี้คือโซนที่ ออกไปโซน นี่เป็นโซนแบบว่าโซนเปิดโล่งอย่างนี้นะครับอันนี้คือถังดักไขมันอันนี้คือถังแซกที่เอาไว้เก็บสิ่งปฏิกูลจากห้องน้ำมานะครับปัญหาหลังนี้นะครับผมที่ผมเจอคือว่า ตรงนี้มันตันนี่ตามดูนี่ มันตันนะครับแล้วก็ทำให้ ล้นท่อนะครับผมบ่อ ล้น อันเนี้ยอันนี้คือบ่อดักไม่ใช่ดิอันนี้คือบ่อขี้นะครับผมถ้าพูดถึงภาษาง่ายๆเนี่ยมันคือบ่อขี้นะครับ หลังนี้นะครับไม่เคยทำการดูดซ่วมเลยนะซึ่งผมเปิดดูเดี๋ยวโหมันเต็มล้นเลยอ่ะผมเลยทำการเรียกช่างดูดซ่วมมาแล้วก็ดูดซ่วมให้หมดเลยเพื่อให้การระบายน้ำระบายของเสียเนี่ยดีขึ้นนะครับต้องเคลียร์ทั้งหมดนะครับบ้านมือสองนะครับต้องคลีนใหม่ทั้งหมดถึงจะดีเนาะอ่ะฝั่งนี้ออกมาข้างนอก นี่ อันนี้เป็นตัวดักไขมันนะครับ ที่จากพวกซิงค์น้ำทิ้งมาเนี่ยจะลงบ่อนี้นะครับ อันนี้คือท่อ อันนี้ อันนี้คือบ่อพัก บ่อพักที่เก็บน้ำจากทั้งหมดเนี่ยไหลลงไปหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ไปออกสู่สาธารณะเนาะ ตรงนี้เนี่ยไอเดียผมคือว่าทำเป็นโซนเปิดโล่ง เพื่อไว้ตากผ้านะครับ เพื่อไว้ตากผ้าเราจะทำหลังคาแค่โซนนี้โซนเดียว คือโซนห้องนี้แค่หลังคามีแค่นี้นะครับ แล้วก็ก่อเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาฝั่งนี้ เนาะเนี่ยตัวไอขึ้นมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจจะทำเป็นโซนซักล้าง โซนโอโทษที ฝั่งนี้อาจจะทำเป็นโซนที่ว่าวางเครื่องซักผ้าได้นะครับ อันนี้ที่ดีไซน์ไว้เริ่มแรกเนาะ เดี๋ยวต้องดูตอนร่างงานทีนึงว่าตอนจบงานเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อ่า อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้ผมไฟปิดอยู่ คือห้องน้ำเนี่ยผมก็ไม่รู้เห็นไหม คือทำการรื้อหมดเลย เนี่ย อันนี้รื้อทุกอย่างมันหมดเลยเห็นไหม เห็นท่อต่างๆไหมครับ อันนี้คือรื้อแบบว่ารื้อฝ้าทิ้งหมดเลยแล้วก็ทำใหม่นะครับ ถามว่าทำไมสุพรรณยังเอาไว้อยู่ เอาไว้ช่างใช้ เผื่อช่างไว้เอาไว้แบบเข้าห้องน้ำ คือช่างใช้ไปก่อนแล้วของใหม่เนี่ยค่อยลงตอนที่ว่าช่างทำเสร็จนะครับ เราจะไม่เอาของใหม่มาใส่เลยเนาะ อ่า ไป ชั้นสองดีกว่า นี่ อันนี้พื้นเดิมนะครับ เป็นโครงเหล็กแล้วก็ top ด้วยพื้นไม้ ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มงอนแงงงอนแงงแล้วเห็นไหม ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เราสามารถยึดขันใหม่ได้เนาะ คือบางทีเนี่ยการปรับปรุงบ้านนะครับ ถ้าตรงไหนมันใช้ได้เนี่ย และรู้ที่การปรับปรุงที่มันประหยัดเนี่ย ทำดีกว่าเนาะ อย่างอันเนี้ยบางคนบอกว่าหุย เสียแล้วเปลี่ยนดีกว่า ไม่ไม่จำเป็น มันสามารถยึดขันได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ อ่า อย่างบันไดตรงนี้ครับ บันไดเห็นไหมบันไดสองขั้นเนี้ย สองขั้นเนี้ย ถามว่า ทำยังไงดี ผมเนี่ยก็มองว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นชานที่เป็นชานพักของบันไดถูกไหมครับ อาจจะเอาไปพวกพื้น เอส พี ซี หรือว่าลามิเนตเนี่ยมาปูก็ได้ เพิ่มความสวยงามให้สีมันล้อกับตัวพื้นบันได อันเนี้ยลด cost ได้เยอะนะครับผม ไม่ต้องรื้อทั้งหมดแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้อยู่ที่ไอเดียการปรับปรุงแต่ละคนนะครับ อยู่ที่งบประมาณด้วย ถ้าเกิดว่าต้องการปรับปรุงแบบว่าไม่ไม่ได้แพงมากเนี่ย ผมมองว่าเปลี่ยนสองขั้นก็เพียงพอแล้ว สวยงามด้วยและไม่น่าเกลียดด้วยนะครับนะ อ่ะ ขึ้นมา มาครับผมข้างบนนะครับ นี่ครับพื้นเดิม สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ พื้นเดิมเป็นลามิเนต ผมรื้อออกเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี เพื่อลดปัญหาเรื่องของปลวก การบวมน้ำต่างๆเนี่ย เอส พี ซี จะดีกว่าลามิเนตเยอะนะครับ ลามิเนตเนี่ย โอ้เดินเหยียบแป๊บเดียวก็ เละแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอส พี ซี ดีกว่าให้ความสวยงามและ mood and tone สวยด้วย ห้องน้ำเหมือนกันชั้นสอง ก็ รื้อหมดเลยเหมือนกันเห็นไหม กระวงกระเบื้องต่างๆคือรื้อแล้วก็เดี๋ยวทำการปูใหม่ทั้งหมดฝ้าชั้นสองเนี่ยเราไม่ได้ปรับเพราะว่าของเดิมดีอยู่แล้ว เราเปลี่ยนแค่ตัวไฟก็คือสวยงามแล้วนะครับเนาะเพราะว่าชั้นสองเนี่ยต้องทำกันซึมใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่ากันซึมเนี่ยมีผลต่อห้องน้ำอย่างมากนะครับรื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยทากันซึมรอแห้งค่อยปูกระเบื้องนะครับอันนี้เป็นเทคนิคการปรับปรุงบ้านมือสองแบบมืออาชีพเลยนะครับต้องทำกันซึมนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอกาสในการรั่วซึมมีเยอะมากเพราะว่าพื้นมันเก่าแล้วเนาะอ่า อันนี้มาเข้ามาห้องห้องแรกฝั่งนี้เป็นห้องเล็กข้างหลัง สเปซประมาณนี้ อ่าก็ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเดิมนะครับผมไฟมันเป็นไฟซาลาเปา ผมเปลี่ยนเป็นดาวไลท์ ทั้งหมดทุกห้องเลยเนาะพื้นก็รื้อทำบัวใหม่เหมือนกันอันนี้คือบัวเก่า นี่อันนี้คือบัวเก่า ผมก็รื้อบัวเก่าออกแล้วก็ทำเป็นบัว พี วี ซี พี วี ซี เนี่ยที่บอกว่าทนน้ำทนปลวกนะครับไม่กลัว ปลวกขึ้นแน่นอนเนาะเพราะบางคนเนี่ยใช้บัวเป็นบัวบัวไม้บัวแบบอะไรพวกนี้ผมมองว่าโอกาสเกิดปลวกเยอะมากใช้ พี วี ซี ดีกว่าทนถาวรแน่นอน อ่าอันนี้คือ ห้องด้านหน้านะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ จะมีเรื่องของเก็บสีนิดนึงเพราะว่าอย่างนี้นะครับเห็นไหมของเดิมเนี่ยเหมือนเป็นวอลเปเปอร์เห็นปะเป็นวอลเปเปอร์ซึ่งวอลเปเปอร์เนี่ยทำให้กระบวนการเก็บสีเนี่ยมียากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องขัดสีวอลเปเปอร์ออกก่อน ขัดกระดาษออกก่อนถ้าเกิดคุณทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วทาสีเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าสีไม่ติดนะครับและจะหลุดร่อนออกในอนาคตเนาะบอกเลยว่าถ้าคนต้องการที่จะ ปรับปรุงบ้านเนี่ย วอลเปเปอร์เนี่ยถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยผมไม่ชี้ให้ใช้เพราะว่ามันทำให้ งานเก็บงานปรับปรุงในอนาคตเนี่ยมันทำยากนะครับเนาะอย่าใช้ดีกว่าวอลเปเปอร์ทำสีแล้วดีแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือห้องใหญ่ด้านหน้านะครับ feeling คล้ายๆกัน เห็นไหม feel คล้ายๆกันเนาะอ่าตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูตอนต่อไปนะครับว่าระหว่างทางการปรับปรุงเนี่ย จะเป็นแบบไหนนะครับผมจะออกมารูปแบบไหนเจอปัญหาอะไรระหว่างทางบ้านอันนี้ยังไม่ได้เห็นมากเพราะว่ามันเพิ่งจะรื้อเสร็จนะครับเดี๋ยวปัญหาเนี่ยมันจะเกิดระหว่างทางนะครับและจะออกมาในรูปแบบ mood and tone ประมาณไหนงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงหลังนี้เนี่ยผมตั้งเป้าไว้เนี่ยว่าการปรับปรุงนะครับไม่อยากให้เกินประมาณสัก สามแสน กลางๆไม่อยากเกินสัก สามแสน กลางๆ สามแสน กลางบวกลบเนี่ยไม่อยากให้เกินนี้เนาะที่คาดคาดการไว้แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจบจริงเนี่ยมันจะประมาณ feeling เท่าไหร่นะครับผมเนาะติดตามชมต่อตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับ